ทุกประเภทไม่ใช่ทุกวัย ไม่ถึงสิบแปดก็อยู่ไม่ได้นะ ต้องยี่สิบขึ้นไป ไม่แน่ใจอะตอนสมัครอะ เราเกินอะ เกินยี่สิบอะ อันดับแรกก็ดูรูปโปรไฟล์ของเขา แล้วก็ดูไบโอของเขาเขาเขียนอะไร แล้วเราก็ยิงคำถาม ไม่ยิงคำถามเราก็ say hello ไม่มันก็มีอยู่นี่ อันนี้ ณ เวลาตอนนี้ก็คือ evening good evening แล้วก็ what are you doing tonight ประมาณเนี้ย ถ้าเราชอบคำ คำนี้ เราก็ส่งไป ตึ้ง แล้วก็ออกไป ออก ออก มันก็อยู่เวียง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  แล้วก็ไปหาคนใหม่ หาไปเรื่อยๆ คนไหนที่เราถูกใจเราก็กดเข้าไป ก็อ่านเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ อยู่ใกล้แค่นี้ หนึ่งกิโล อันนี้เราก็ส่งไปอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่อยากคิดมาก ไม่อยาก หวังอะไรมากมาย เราก็ส่งส่งไป ยิง นี่ก็หน้าตาดีอยู่ ก็ดูดูไปก่อน อันนี้ก็ เออ ก็ประมาณนี้ ออกไป เห็นไหม มันก็หาไปเรื่อยๆ คนไหนที่เราถูกใจเราก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ ถามเขา say hello to หาเขา แล้ว ก็มีมากมายดูดิ ดูดิ มีทั้งแก่ มีทั้งหนุ่ม มีทั้งหล่อ ไอ้ความแก่และหนุ่มเนี่ยมันปรับได้นะ เยอะ แต่ว่าเราชอบประมาณนี้อะ หนุ่มมาก อายุน้อยมากเราก็ไม่ชอบ เราชอบอายุเยอะๆ สามสิบขึ้นไปอะ สามสิบถึงหกสิบอะ <laughs> เราชอบ อะไรที่มัน ไม่ใช่เด็กอะ แต่ถ้าเราไม่อยากเราทักไปเยอะๆเยอะๆแล้ว ส่งข้อความไปหาเขาเยอะๆเยอะๆแล้ว ทีนี้เขาตอบกลับมา ไอ้ตรงเนี้ย งงงงงง เราสามารถกดหัวใจตรงนี้มันก็จะปิ้งอย่างเงี้ย อันนี้เราตั้งข้อความไปแล้ว แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ส่ง หรือเขาก็อ่าน พอเขาอ่าน เห็นไหมอ่ะ เออ มือเราถือไม่นิ่ง เขาก็อ่านแล้ว เขาก็จะส่งข้อความกลับมา ส่วนไอ้นี่ ส่งข้อความหาเราทุกวัน ดูดิมันส่งมา เลื่อนเร็วเกินไป รับเลี้ยงหนึ่งหมื่น สองหมื่น มันก็พูดแบบนั้นแหละ เยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็อ่าน อ่านข้อความถ้าเราถูกใจ มันตรงต่อ ที่เราต้องการอะ เราก็ตอบกลับ แต่ถ้าเรามันไม่ตรงเรา เราก็ไม่ตอบ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ไปหาคนใหม่ หาคนใหม่ก็ คนนี้ก็ ถ้าไม่อยาก งั้นก็ถาม where are you แค่นี้ มันอยู่ฟินแลนด์นู่นนะ นี่อยู่พัทยา ถ้าเราไม่เข้าใจอ่านไม่ออกเราก็แคปตรงนี้ เราก็คัดลอกตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็แปล แปล แล้วมันก็จะขึ้นให้แบบนี้ ไม่รู้มันพูดว่าอะไร คุณแวมไพร์ อาชรุน แค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องมากมาย <laughs> ไม่ต้องยิงคำถามอะไรมากมาย อันนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าเราไม่อยากอ่านให้ปวดหัวเราก็คลิกเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยสบายดี แบบไหน แล้วก็ตอบ ไอคนนี้เรามีไลน์ของเขาแล้ว เนี่ย อันนี้ก็